สวัสดีค่ะ เพื่อนพี่น้อง วันนี้กูรูก็พามาเก็บส้มโอนะคะ เก็บเป็นรอบที่ 3 นะคะทุกคน ปีนี้ ต้นนี้เราเก็บเป็นรอบที่ 3 เนาะ ต้นเตี้ยๆ ส้มโอพันธุ์ขาวแตงกวานะคะทุกคน กูรูจะมาให้ดูว่า อันนี้ลูกใหญ่แล้วก็หนักมากนะคะทุกคน หนักใหญ่ อันนี้มันคือใบไม้ติดมันนะคะทุกคน ใบไม้แห้งเนาะติดมันนะ กูรูจะมาให้ดูว่า ที่เราห่อถุงดำนะคะ อันนี้นะคะ ถุงดำนี้นะคะ ที่กูรูห่อถุงดำมันสวยงามนะคะ ทุกคนผิวจะสวยมากเลย ไม่มีอะไรติดเลยนะคะ แต่อันนี้กูรูทดลองห่อด้วยหนังสือพิมพ์อยู่ข้างในแล้วก็เอาถุงดำห่อข้างนอก พอมันเปียกน้ำหรือมันชื้นมันอับหนังสือพิมพ์มันก็จะเปียกแล้วก็จะติดอยู่กับเปลือกของส้มโอนะคะ ไม่สวยเนาะกูรู้ว่าใครอย่าทำเลยนะ <laughs> อย่างนี้ อันนี้กูรูทดลองดูนะคะว่า มันจะเป็นยังไงสีมันจะสวยไหม สีมันก็สวยอยู่นะคะ แต่ว่ากระดาษหนังสือพิมพ์อะเปียกและติดมันอย่างนี้แกะออกยาก เราต้องไปล้างน้ำนะคะทุกคน แต่เนี่ยไม่ต้องเลย ใส่แต่ถุงดำเฉยๆนะ ปีที่แล้วนี่กูรูห่อด้วยถุงสีชมพูเนาะไม่ดีค่ะ ส้มโอเสียเพราะว่าถูกแดดถูกอะไรเนี่ย เปลือกส้มโอจะเป็นอะไรจะไหม้เนาะใช้ไม่ได้นะขายไม่ได้นะ ปีที่แล้วอะ่ะ ปีนี้กูรูก็เลยว่าลองเอาถุงดำดู มันดีเลยนะทุกคนนี่ค่ะ แต่อันนี้มันร่วงเนาะมันร่วงตั้งแต่เมื่อไหร่แล้วไม่รู้แต่กินได้อยู่นะคะ หนักด้วยนะคะ น่าจะอร่อยเหมือนกัน พันธุ์ขาวแตงกวาของเรานะคะ อันนี้มันเป็นต้นลูกของมันนะคะ เราทาบกิ่งจากต้นแม่มันมาปลูกตรงนี้นะสองต้นนะคะ ตรงนั้นต้นใหญ่เท่ากัน แต่ว่าตรงโน้นนะ มีลูกให้กินลูกเดียวนะคะ ลูกใหญ่มากด้วยยังไม่สุกอยู่ตรงนั้นแหละค่ะ เราก็ไม่ห่อด้วยนะคะ แต่อันนี้เราห่อเนาะปีนี้เราเก็บรอบที่ 3นะ รอบที่ 3ได้กี่ลูกหนึ่ง ห้า หก เจ็ด แปดลูก ทั้งลูกเล็กเนี่ย แต่ลูกเล็กก็หนักนะ ทุกคน โลละ 20 บาทนะคะ พันธุ์ขาวแตงกวา เมล็ดข้างในก็ไม่มีนะคะ อร่อยหวานเปรี้ยวนิดๆ อมเปรี้ยวอมหวาน แต่บางคนก็บอกว่าหวาน แต่กูรูว่าอมเปรี้ยวอมหวาน ไม่หวานจนอะไรจืดอะไรงั้นไม่ใช่นะคะ มันหวานอมเปรี้ยวอร่อยนะคะทุกคน กูรูเก็บไปสองรอบขายหมดแล้วนะคะ รอบนี้เป็นรอบที่สามก็ได้แค่นี้ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องเล็กๆ ของกูรูด้วยนะคะ ส้มโอลูกใหญ่มากๆ หนักๆ ด้วยนะคะพี่น้อง มีแต่ลูกหนักๆ ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บุญรักษาทุกครอบครัวค่ะ สวัสดีค่ะ